ทะเลสาบเป็นแอ่งน้ำที่ล้อมรอบด้วยผืนดิน ในโลกนี้มีทะเลสาบเป็นหมื่นแห่งทั่วโลก พบได้ทั่วทุกทวีปของโลก ในคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับ สิบห้า อันดับทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย ไปรับชมได้เลยครับ อันดับที่ สิบห้า โตนเลสาบกัมพูชา มีขนาด สองพันเจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่ โตนเลสาบหรือทะเลสาบเขมร เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่บริเวณตรงกลางของประเทศกัมพูชา มีพื้นที่ สองพันเจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตร ความลึกโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบ เมตร และเมื่อถึงฤดูน้ำหลาก น้ำจะท่วมพื้นที่บริเวณรอบๆ ทำให้โตนเลสาบขยายตัวออกกว้างมากถึง เจ็ด เท่า ทะเลสาบเขมรเกิดจากแม่น้ำโขง ซึ่งแม่น้ำโขงไหลผ่านมีความยาวถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ ห้า จังหวัดของกัมพูชา เป็นแหล่งอาหารแหล่งเพาะพันธุ์ปลาที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โตนเลสาบเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ได้รับการยกย่องว่ามีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติอย่างสูง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีพันธุ์ปลามากถึง สามร้อย ชนิด จึงมีชาวกัมพูชาเป็นจำนวนมากที่ประกอบอาชีพประมงในบริเวณทะเลสาบแห่งนี้สาเหตุที่ทำให้ปลาชุกชุม มาจากการไหลของกระแสน้ำที่มีลักษณะเฉพาะ และระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์ สามารถพบปลาน้ำจืดสายพันธุ์ที่หายากโดยเฉพาะปลาบึก ซึ่งเป็นพันธุ์ปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มีถิ่นอาศัยเพียงแห่งเดียวในโลกก็คือแม่น้ำโขง จะอาศัยทะเลสาบโตนเลสาบเป็นที่วางไข่ และว่ายทวนน้ำจากโตนเลสาบขึ้นสู่ประเทศไทยลาว ก่อนไปผสมพันธุ์ต้นแม่น้ำโขงนั่นเอง อันดับที่ สิบสี่ ทะเลสาบคอฟสโก ประเทศมองโกเลีย มีพื้นที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน ไร่ ทะเลสาบคอฟสโก เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่อันดับที่สองของประเทศมองโกเลีย เมื่อพิจารณาตามพื้นที่และใหญ่ที่สุดโดยปริมาตร และทะเลสาบแห่งนี้เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีความลึกเป็นอันดับที่สองของเอเชียรองจากทะเลสาบไบคาลที่ความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เมตร ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศมองโกเลีย ซึ่งติดกับชายแดนรัสเซีย ทะเลสาบมีความสวยงามติดอันดับต้นๆของโลกด้วยมีธรรมชาติที่งดงาม โอบล้อมไปด้วยภูเขา ทุ่งหญ้า และป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ มีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลเมตร และลึกถึง สองร้อยหกสิบสอง กิโลเมตร มีแม่น้ำมากกว่า เก้าสิบ สายที่ไหลมาสู่ทะเลสาบแห่งนี้ทะเลสาบแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของปลา สิบ สายพันธุ์ และพืชน้ำ สี่สิบสี่ ชนิด รอบทะเลสาบมีนก สองร้อยเก้าสิบเอ็ด สายพันธุ์ โดย สองร้อยห้าสิบแปด สายพันธุ์เป็นนกอพยพ นกที่มีชื่อเสียงที่สุดบางชนิดได้แก่ นกเป็ดน้ำใบขาว ห่านหัวลาย นกกระสาดำ และนกหิมะอันไตนั่นเอง อันดับที่ สิบสาม ทะเลสาบตงถิง ประเทศจีน มีขนาด สองพันแปดร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ ทะเลสาบตงฉิงเป็นทะเลสาบน้ำตื้นขนาดใหญ่ในมณฑลหูหนาน ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน เป็นแอ่งน้ำท่วมของแม่น้ำแยงซี ดังนั้นปริมาณน้ำจึงขึ้นอยู่กับฤดูกาล ทะเลสาบตงฉิง มีชื่อเสียงในวัฒนธรรมจีนว่าเป็นแหล่งกำเนิดการแข่งเรือมังกร และยังเป็นที่อยู่ของโลมาที่ไม่มีครีบ ซึ่งเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน น้ำท่วมจากแม่น้ำแยงซีเกียงไหลสู่ทะเลสาบ ทำให้ขนาดของทะเลสาบขยายใหญ่ขึ้นอย่างมาก พื้นที่ของทะเลสาบซึ่งโดยปกติคือ สองพันแปดร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งพันเก้าสิบ ตารางไมล์ อาจเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่น ตารางกิโลเมตร หรือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ตารางไมล์ ในฤดูน้ำท่วม ทะเลสาบนี้เคยมีขนาดใหญ่กว่ามากเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ว แต่การตกตะกอนอย่างรวดเร็วและโครงการถมที่ดินได้ทำให้พื้นที่ทะเลสาบลดลงในเวลาต่อมา อันดับที่ สิบสอง ทะเลสาบโป้หยางประเทศจีน มีขนาด สามพันสองร้อยสิบ ตารางกิโลเมตร หรือ สองล้านหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ ทะเลสาบโป้หยางตั้งอยู่ในจิ่วเจียงประเทศจีน เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน ทะเลสาบแห่งนี้ได้รับน้ำจากแม่น้ำหลายสาย พื้นที่ของทะเลสาบโป้หยางยังผันผวนอย่างมากระหว่างฤดูฝนและฤดูแล้ง แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาขนาดของทะเลสาบโดยรวมลดลงเป็นอย่างมาก ทะเลสาบเป็นที่อยู่อาศัยของนกอพยพกว่าล้านตัว และเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับการดูนก ในช่วงฤดูหนาวทะเลสาบแห่งนี้กลายเป็นที่อยู่อาศัยของนกกระเรียนไซบีเรียอพยพจำนวนมาก ซึ่งมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนกกระเรียนจะอาศัยอยู่ที่นี่ในฤดูหนาว นอกจากนี้รัฐบาลท้องถิ่นได้เสนอให้สร้างเขื่อนทะเลสาบโป้หยางเพื่อรักษาระดับน้ำในทะเลสาบ โดยสร้างกำแพงประตูน้ำที่เชื่อมระหว่างทะเลสาบและแม่น้ำแยงซี การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอยู่ระหว่างการพิจารณา นักวิทยาศาสตร์และกลุ่มสิ่งแวดล้อมเช่น กองทุนโลกเพื่อธรรมชาติได้วิพากษ์วิจารณ์ข้อเสนอนี้ โดยโต้แย้งว่าการออกแบบระดับน้ำในทะเลสาบเทียมจะส่งผลเสียต่อความหลากหลายของสัตว์ป่า อันดับที่ สิบเอ็ด ทะเลสาบอุฟนู มองโกเลีย รัสเซีย มีขนาด สามพันสามร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร หรือ สองล้านเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ ทะเลสาบอุฟนู เป็นทะเลสาบที่มีความเค็มจัดในลุ่มน้ำอุฟนู ของประเทศมองโกเลีย รวมถึงพื้นที่เล็กๆของรัสเซียด้วย เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของมองโกเลีย ที่ระดับความสูง เจ็ดร้อยห้าสิบสาม เมตร ความเค็มของทะเลสาบอยู่ระหว่าง สามถึงสามสิบห้า กรัมต่อลิตร ทะเลสาบกว้าง ตื้นและเค็มมาก มีความสำคัญต่อนกอพยพ นกน้ำและนกทะเล แหล่งนี้ประกอบด้วยพื้นที่อนุรักษ์ สิบสอง พื้นที่ เป็นตัวแทนของเขตชีวภาพสำคัญของยูเรเซียตะวันออก รองรับความหลากหลายอย่างมากของนก เป็นแหล่งทำรังของนกนานาชนิด ทะเลสาบมีสภาพอากาศที่หนาวเย็น อบอุ่นที่สุดและแห้งแล้งที่สุด เมื่อเทียบกับสถานที่อื่นๆในโลกที่มีความสูงเท่ากัน แอ่งน้ำอุฟนูได้จดทะเบียนเป็นมรดกโลกในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสอีกด้วย อันดับที่ สิบ ทะเลสาบวาน ประเทศตุรกี มีขนาด สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร หรือ สองล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ทะเลสาบวาน เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในตุรกี ตั้งอยู่ทางตะวันออกของตุรกีในจังหวัดวานและบิตลิส บนที่ราบสูงอาร์เมเนีย เป็นทะเลสาบน้ำเกลือรับน้ำจากลำธารเล็กๆมากมายที่ไหลลงมาจากภูเขาโดยรอบ เป็นหนึ่งในทะเลสาบเอนโดเฮอิกไม่กี่แห่งในโลก เป็นทะเลสาบที่มีขนาดใหญ่มากและมีน้ำผิวดินถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รวมแม่น้ำด้วย การปะทุของภูเขาไฟได้ปิดกั้นทางออกดั้งเดิมในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่ที่ความสูง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เมตร หรือ ห้าพันสามร้อยแปดสิบ ฟุต เหนือระดับน้ำทะเล แม้ว่าพื้นที่สูงและอุณหภูมิต่ำสุดในฤดูหนาวจะต่ำกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียส แต่ความเค็มที่สูงมักจะป้องกันไม่ให้กลายเป็นน้ำแข็ง ส่วนทางตอนเหนือที่ตื้นสามารถแข็งตัวได้นั่นเอง อันดับที่ เก้า ทะเลสาบซาลีกามิช อุซเบกิสถาน เติร์กเมนิสถาน มีขนาด สามพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร หรือ สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ทะเลสาบซาลีกามิช ตั้งอยู่ในเอเชียกลาง ใกล้พรมแดนระหว่างอุซเบกิสถานและเติร์กเมนิสถาน ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างทะเลแคสเปียนและทะเลอารัลเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในเติร์กเมนิสถาน โดยมีพื้นที่ สาม ใน สี่ ของพื้นที่ทะเลสาบทั้งหมด ปัจจุบันทะเลสาบได้รับน้ำที่ไหลบ่าจากพื้นที่ชลประทานโดยรอบ ซึ่งมีสารกำจัดศัตรูพืช สารกำจัดวัชพืช และสารหนักในปริมาณมาก อันดับที่ แปด ทะเลสาบคันกะรัสเซีย จีน มีขนาด สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตร หรือ สองล้านหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ ทะเลสาบคันกะ เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ตั้งอยู่บริเวณพรมแดนระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีน กับสหพันธรัฐรัสเซีย โดยอยู่ทางตะวันตกของเมืองจีซีของจีนไปราว เจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร ทะเลสาบแห่งนี้มีพื้นที่น้ำกว่า สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตร โดยร้อยละ เจ็ดสิบสอง อยู่ในรัสเซียและร้อยละ ยี่สิบแปด อยู่ในจีนโดยทะเลสาบแห่งนี้มีพื้นที่ลุ่มน้ำเป็นอาณาบริเวณกว่า หนึ่งหมื่นห หกพันแปดร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตร ซึ่งกว่าร้อยละ เก้าสิบเจ็ด ของพื้นที่ลุ่มน้ำนี้อยู่ในดินแดนของรัสเซีย มีธารน้ำไหลเข้าทั้งหมด ยี่สิบสาม สาย สิบห้า สายจากรัสเซียและ แปด สายจากจีน ในขณะที่มีธารน้ำออกเพียงสายเดียวคือแม่น้ำซุนกะชา ซึ่งแม่น้ำซุนกะชานี่เองก็ทำหน้าที่เป็นเส้นแบ่งเขตแดนทางธรรมชาติระหว่างจีนกับรัสเซีย ทะเลสาบมีปลาและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในทะเลสาบมากมาย รวมถึงพันธุ์ปลาพื้นเมืองหลายชนิดสามารถพบได้ในทะเลสาบแห่งนี้นั่นเอง อันดับที่ เจ็ด ทะเลสาบชิงไห่ประเทศจีน มีขนาด สี่พันห้าร้อยสี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร หรือ สองล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ทะเลสาบชิงไห่เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของจีน ทะเลสาบแห่งนี้อยู่เหนือระดับน้ำทะเล สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก เมตร น้ำลึกโดยเฉลี่ย สิบเก้า เมตร และจุดที่ลึกที่สุด สามสิบเก้า เมตรทะเลสาบชิงไห่มีระยะทางห่างจากเมืองซีหนิง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของมณฑลชิงไห่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งเส้นทางระหว่างเมืองซีหนิงและทะเลสาบชิงไห่ เป็นหนึ่งในเส้นทางสายไหมที่เดินทางไปชินเกียง ซึ่งไม่ได้รับความนิยมมากนัก เนื่องจากผู้เดินทางส่วนใหญ่จะนิยมเดินทางเส้นทางสายไหมทางเหนือมากกว่าความน่าสนใจอีกประการของทะเลสาบชิงไห่ คือสีของทะเลสาบที่มีหลายเฉดสี ดังนั้นอีกชื่อหนึ่งของทะเลสาบแห่งนี้ที่ชาวบ้านเรียกกันก็คือทะเลสาบเจ็ดสี นกอพยพจำนวนมากใช้ชิงไห่เป็นจุดแวะพักจากเอเชียไปยังยุโรปโดยกินปลาในทะเลสาบ ทะเลสาบดึงดูดนกได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ตัวตลอดช่วงฤดูร้อน ทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยมสำหรับการดูนกพื้นที่ของทะเลสาบมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และมีขนาดเล็กลงเล็กน้อยในปัจจุบัน อันดับที่ หก ทะเลสาบเทมี ประเทศรัสเซีย มีขนาด สี่พันห้าร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร หรือ สองล้านแปดแสนห้าหมื่น ไร่ ทะเลสาบเทมีตั้งอยู่ในดินแดนคลาสโนยาร์ทางตอนใต้ของเทือกเขาไบลังกา จึงเป็นแอ่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในอาร์กติกทะเลสาบแห่งนี้มีความหนาวเย็นเป็นพิเศษทางตอนเหนือของทะเลสาบ ตั้งอยู่ในเขตทุนดราซึ่งมีดินแห้งแล้ง พื้นที่ส่วนใหญ่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งหนาถึง สอง เมตร และร้อยละ แปดสิบห้า ของพื้นที่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งที่ด้านล่างสุด ทะเลสาบแห่งนี้ปราศจากน้ำแข็งน้อยกว่า แปดสิบ วันต่อปี ทะเลสาบนี้เป็นที่อยู่อาศัยของปลาหลากหลายสายพันธุ์ และเป็นหนึ่งในไม่กี่พื้นที่ที่ไม่ได้รับผลกระทบจากกิจกรรมของมนุษย์ที่นี่ไม่เพียงแต่เหมาะสำหรับฤดูร้อนเท่านั้น แต่ยังเหมาะสำหรับวันหยุดฤดูหนาว ไม่เพียงแต่ทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามเท่านั้น แต่ยังรวมถึงน้ำที่ใสสะอาดและอากาศบริสุทธิ์อีกด้วย อันดับที่ ห้า ทะเลสาบอูเมีย ประเทศอิหร่าน มีขนาด ห้าพันสองร้อย ตารางกิโลเมตร หรือ สามล้านสองแสนห้าหมื่น ไร่ ทะเลสาบอูเมีย ซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่อันดับที่ ห้า ของเอเชีย มีความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร กว้าง ห้าสิบห้า กิโลเมตร และจุดที่ลึกที่สุดอยู่ที่ สิบหก เมตร ตั้งอยู่ในภูมิภาคตะวันตกของอิหร่าน มีเกาะประมาณ หนึ่งร้อย เกาะ เกาะที่ใหญ่ที่สุดคือเกาะกวี และเกาะชาฮี ซึ่งทำหน้าที่เป็นที่พักสำหรับนกอพยพ เนื่องจากไม่มีน้ำไหลออก ทะเลสาบจึงแห้งด้วยการระเหยเท่านั้น และมีความเค็มมาก นอกจากนี้ยังเป็นทะเลสาบเขตร้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย น้ำในทะเลสาบสามารถเปลี่ยนสีจากสีเขียวกลายเป็นสีแดงคล้ำ เชื่อว่าสาเหตุเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการตกตะกอนทำให้สาหร่ายหรือแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในน้ำเกิดการเปลี่ยนแปลงจากระดับความเค็ม ทว่าการเพิ่มขึ้นของเขื่อนและปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ขนาดของทะเลสาบลดลงอย่างน่าใจหาย ปริมาณน้ำในทะเลสาบเหลือเพียงเศษเสี้ยวเมื่อเทียบกับปริมาณความจุเมื่อน้ำเต็มทะเลสาบจนต้องมีโครงการอนุรักษ์และฟื้นคืนทะเลสาบให้กลับคืนมา อันดับที่ สี่ ทะเลสาบอือซึกเกิล คีร์กิสถาน มีขนาด หกพันสองร้อยสามสิบหก ตารางกิโลเมตร หรือ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่ หนึ่งในสัญลักษณ์ของคีร์กิสถานคือทะเลสาบอือซึกเกิลในตำนาน ทะเลสาบขนาดใหญ่แห่งนี้ตั้งอยู่บนภูเขาสูง มีน้ำทะเลใสดุจคริสตัล พื้นที่สีฟ้าใสของมันทอดยาวออกไปหลายกิโลเมตร ความยาวของทะเลสาบคือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร และความกว้างถึง ห้าสิบแปดถึงหกสิบ กิโลเมตร ความลึกสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยสอง เมตร ความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ หนึ่งพันหกร้อยแปด เมตร แร่ธาตุมากมาย กระจุกตัวอยู่ในทะเลสาบ และน้ำที่นี่จึงเค็มเหมือนอยู่ในทะเล ในฤดูหนาวทะเลสาบแห่งนี้จะมีความเค็มเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ทะเลสาบไม่แข็งตัวเนื่องจากความลึกมาก และเกลือแร่ที่มีความเข้มข้นสูง อุณหภูมิของน้ำในช่วงเวลานี้ไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม องศาเซลเซียส มีบางส่วนของทะเลสาบเท่านั้นที่สามารถปกคลุมด้วยน้ำแข็งได้ มีปลาหลายชนิดอาศัยอยู่ที่นี่ ในสมัยสหภาพโซเวียตโรงงานเพาะพันธุ์ปลาหลายแห่งดำเนินการที่นี่ ซึ่งสนับสนุนประชากรปลาหายากและมีราคาแพงมากมาย แต่ถึงกระนั้นการตกปลาก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้มายังสถานที่แห่งนี้ อันดับที่ สาม ทะเลสาบเบลคาช มีพื้นที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร หรือ สิบล้านสองแสนห้าหมื่น ไร่ ทะเลสาบเบลคาช เป็นส่วนหนึ่งของแอ่งเอนโดเฮอิก อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของคาซัคสถาน ทางตะวันออกของเอเชียกลาง เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของคาซัคสถาน ความโดดเด่นของทะเลสาบมีต้นกำเนิดมาจากถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยช่องแคบเล็กๆ แต่ละแห่งมีส่วนประกอบของน้ำที่แตกต่างกัน ได้รับน้ำจากแม่น้ำอีลี ขณะนี้มีการสร้างเขื่อนเพื่อนำน้ำจากแม่น้ำอีลีมาใช้ จึงคาดคะเนว่าในอนาคตน้ำในทะเลสาบจะมีรสเค็มเช่นเดียวกับทะเลสาบอารัลในปัจจุบันนั่นเอง และยังมีความกังวลเกี่ยวกับความตื้นเขินของทะเลสาบ เนื่องจากการแปรสภาพเป็นทะเลทรายของปากน้ำขนาดเล็ก และการสกัดน้ำเพื่อผลผลิตทางอุตสาหกรรมที่ทวีคูณ อันดับที่สอง ทะเลสาบไบคาล ประเทศรัสเซีย มีขนาด สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร หรือ สิบเก้าล้านแปดแสนสองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ ทะเลสาบไบคาล เป็นหนึ่งในทะเลสาบที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก เนื่องจากมีความลึกอย่างไม่น่าเชื่อ จุดที่ลึกที่สุดมีความลึกถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เมตร ทะเลสาบมีความยาวประมาณ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร กว้างโดยเฉลี่ย ห้าสิบ กิโลเมตร และเป็นทะเลสาบที่ใหญ่อันดับที่สองในเอเชีย ทะเลสาบไบคาลตั้งอยู่ในไซบีเรีย และก่อตัวขึ้นในหุบเขารอยแยกโบราณ เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยประกอบด้วยน้ำจืดที่ไม่แช่แข็งในโลกมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าน้ำทั้งหมดในเกรทเลคของทวีปอเมริกาเหนือรวมกันด้วยซ้ำ ทะเลสาบขนาดใหญ่และลึกมากแห่งนี้ ยังมีน้ำที่ใสที่สุดในบรรดาทะเลสาบใดๆในโลก ทะเลสาบไบคาลมีอายุประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปี ทำให้ที่นี่เป็นทะเลสาบที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ทัศนวิสัยใต้น้ำของทะเลสาบไบคาลอยู่ที่ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ฟุต ดังนั้นหากคุณล่องเรือเหนือน้ำคุณก็จะได้เห็นสภาพแวดล้อมอันงดงามของทะเลสาบ ระบบนิเวศนี้ประกอบด้วยแพลงก์ตอนที่กินตะกอน ซึ่งทำให้ทะเลสาบบริสุทธิ์โดยการบริโภคตะกอนและแร่ธาตุอื่นๆ ทะเลสาบจะชัดเจนขึ้นหากจำนวนแพลงก์ตอนมีจำนวนมากขึ้น แหล่งมรดกโลกขององค์การยูเนสโกแห่งนี้มีสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย เป็นที่อยู่อาศัยของปลาพื้นเมือง หกสิบ สายพันธุ์ นก สองร้อยสามสิบหก สายพันธุ์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สองพันห้าร้อย ชนิด พืชพันธุ์ หนึ่งพัน ชนิด และแมวน้ำไบคาล ซึ่งเป็นประชากรแมวน้ำน้ำจืดนั่นเอง อันดับที่หนึ่ง ทะเลแคสเปียน มีขนาด สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยสามสิบเอ็ดล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่ แม้ว่าจะเรียกว่าทะเลแต่จริงๆแล้ว ทะเลแคสเปียนนั้นเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียและโลกใบนี้ ความลึกสูงสุด สามพันสามร้อยหกสิบสาม ฟุต หรือ หนึ่งพันยี่สิบห้า เมตร ทอดยาวเกือบ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร นอกเหนือจากพื้นที่ผิวน้ำที่กว้างใหญ่แล้ว ทะเลสาบแห่งนี้ยังมีความเค็มสูง เนื่องจากมีขนาดมหึมา ทะเลสาบจึงมีแนวชายฝั่งในหลายประเทศ มีอาณาเขตทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ติดต่อกับประเทศคาซัคสถาน ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ติดต่อกับประเทศเติร์กเมนิสถาน ทางทิศใต้ติดต่อกับประเทศอิหร่าน ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ติดต่อกับประเทศอาเซอร์ไบจาน และทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ติดกับประเทศรัสเซีย ทะเลแคสเปียนกำเนิดเมื่อประมาณ สามสิบ ล้านปีมาแล้ว และได้กลายเป็นทะเลปิดในภายหลังหรือประมาณ ห้าจุดห้า ล้านปี จากหลักฐานที่พบ คาดว่ามนุษย์เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณนี้เมื่อ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปีก่อน และนี่ก็คือ สิบห้า อันดับทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ คุณผู้ชมเคยไปหรืออยากไปเที่ยวทะเลสาบไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ส่วนแอดมินเองอยากไปเที่ยวทุกที่เลยครับ เพราะสวยมากๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ